Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้ โอกาสจะถึง แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละสองตัววันละสองคู่ตามกันมาได้นะครับคืนนี้เราจะไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะเป็นโมนาโกเปิดบ้านพบโอลิมปิกมักเซยนะโมนาโกปีนี้เล่นดีนะครับอยู่อันดับห้านะบนตารางคะแนนลีกเอิงส่วนมักเซยอันดับสี่นะครับราคาเปิดมาโมนาโกต่อปอปอนะครับโอเค จบวันนี้นะก็พักเบรกทีมชาตินะไปเล่นฟุตบอลโลกกันแล้วนะครับฟอร์มหกเกมหลังล่าสุดโมนาโกชนะสามมักเซยชนะสามสูสีนะไม่ใช่แบบบ้านใครบ้านมันด้วยมีโมนาโกออกไปเยือนชนะด้วยแล้วก็มักเซยเช่นเดียวกันนะครับไปเยือนโมนาโกก็ชนะได้นะครับสูสีนะสูสี หกเกมหลังโมนาโกฟอร์มดีกว่าแพ้ลิวเกมเดียวเสมอสองชนะองเช่ชนะสเวด้าแล้วก็ชนะตูลูสนะครับบวกสามเสียสามฟอร์มก็อัตราการบวกหกเกมหลังห้าสิบ ห้าสิบนะ ฟอร์มในบ้านโมนาโกหกเกมหลังสุดแพ้เกมเดียวต่อเฟเรนวารอสนะครับชนะน้อง ชนะแทบซอน เสมอแกงมังฟุตชนะองเช่แล้วก็ชนะสเวด้าอัตราการบวกในบ้านค่อนข้างดีนะครับบวกไปสี่เสียสองนะอัตราการบวกประมาณ หกสิบหกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะในบ้าน โอลิมปิกมาเซยหกเกมหลังล่าสุดโอ้ฟอร์มยวบว่ะนะหกเกมหลังล่าสุดชนะเกมเดียวต่อลียงนะครับแพ้สเปอร์ แพ้ แฟรงก์เฟิร์ตแพ้ลองแล้วก็แพ้ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับฟอร์มไม่ดีเลยนะบวกไปสองเสียสี่แล้วนะครับ ช่วงหลังฟอร์มมาดีเกมเยือนมักเซยหกเกมหลังล่าสุดชนะสองแพ้ไปสามนะแพ้สเปอร์แพ้ปารีสแซงแพ้ ไอทักแฟรงก์เฟิร์ตเสมอสตาร์บุกนะครับช่วงหลังก็เกมเยือนบวกห้าสิบ ห้าสิบนะดูจากช่วงหลังแล้วหมักเซยค่อนข้างยวบลงนะผมว่าจะลองสักหน่อยนะ เอาเป็นว่าอยู่โมนาโกราคาเสมอดีกว่าให้ drop ราคาลงนะเผื่อมันเสมอกันนะครับอย่างน้อยก็เกิดเสมอกันก็เจ้านะโอกาสโมนาโกแพ้ค่อนข้างน้อยนะครับโอกาสโมนาโกชนะค่อนข้างสูงกว่าเชียร์เจ้าบ้านดีกว่าครับคิดว่าโมนาโกส่งส่งท้ายนะไปเล่นฟุตบอลโลกเก็บชัยได้ครับเต็มที่เหนียวเหนียวครับเสมอได้นะครับกดสกอร์ตามด้วยเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะ ส่วนคู่ที่สองจะไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นน้องเปิดบ้านพบอันทักซิโอนะครับน้องก็อยู่อันดับสิบหกบนตารางคะแนนลีกเอิงนะส่วนอันทักซิโออันดับสิบเจ็ดราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อครึ่งลูกนะครับ อันดับคะแนนใกล้เคียงกันหว่านะแต่บอลแม่งต่อค่อนข้างแรงนะครับบอลบ้านใครบ้านมันหรือเปล่า น้องโอ้น้องดีกว่าว่ะหกเกมหลังเจอกันมาน้องชนะสี่นะครับอันทักซิโอเกมเยือนเก็บใช้ได้เกมเดียวเลย บ้านใครบ้านมันเหมือนกันนะแต่บางทีอันทักซิโอในบ้านยังแพ้เลยนะ มาดูน้องหน่อยหกเกมหลังล่าสุดโหฟอร์มดีขึ้นเยอะนะแพ้แรงเกมเดียวนะชนะโอลิมปิกอนนะครับชนะคาราบักแล้วก็ชนะแบรนด์นะครับอัตราการบวกดีด้วยบวกสี่เสียสองครับ total นะ ฟอร์มในบ้านน้องหกเกมหลังนี่ก็แพ้เกมเดียวต่อไฟบวกนะครับชนะคาราบักชนะแบรนด์ชนะโอลิมปิกอนเสมอลองเสมอแกมมาฟุตอัตราการบวกดีนะไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือนอกบ้านนะครับอัตราการบวกก็อยู่ประมาณที่ หกสิบหกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่น้องนะเชียร์ได้นะเว้ย อันทักซิโอฟอร์มช่วงหลังหกเกมล่าสุดชนะสองเกมครับชนะมักเซยชนะสตาร์บุก แพ้ โอแชร์แพ้ปารีสแซง สามศูนย์ เลย แล้วก็แพ้แกมโมฟูนะครับอัตราการบวกช่วงหลังก็บวกไปสองนะบวกครึ่งไปเกมหนึ่งเสียไปสามนะครับ อัตราการบวก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ total ฟอร์มเกมเยือนทักซิโอหกเกมหลังแพ้โอแชร์ แพ้มงปริเย่แพ้แลนนะครับชนะสองเกมอัตราการบวกเกมเยือนใช้ได้นะครับบวกไปสามนะแล้วก็เสียสองนะครับ ชอบใครชอบเจ้าบ้านวะ เจ้าบ้านน้องต่อครึ่งลูกต่อได้ต่อได้ครับต่อปปดีกว่า drop ราคาลงมาหน่อยนะครับคิดว่ามีโอกาสบวกสูงกว่าที่น้องนะครับเล่นในบ้านดีด้วยช่วงหลังก็ทิศทางมาดีอัตราการบวกเปอร์เซ็นต์สูงด้วย หกสิบหกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเชียร์น้องราคาปปนะคิดว่าจัดได้ครับทีมเจ้าบ้านนะฮะทีเด็ดสองคู่วันนี้นะเล่นในบ้านสองคู่เลยก็จะเป็นโมนาโกเป็นน้องครับเชียร์ได้หมดเลยนะครับชอบทีเด็ดวันนี้ตามกันมาได้ไปเลือกราคาเอาราคามีถึง สามสี่ ราคาครับช่วงเช้าก็มีไฮไลท์ให้ดูด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้สวัสดีครับ